ลุ้นกันปลายเส้นผม เมสซี่ ชนะฮาลันด์เฉียดฉิวคว้าแข้งยอดเยี่ยมฟีฟ่า ลิโอเนล เมสซี่ หัวหอกชาวอาร์เจนไตน์ของอินเตอร์ไมอามี่ได้รับเสียงโหวตคว้ารางวัลแข้งยอดเยี่ยมฟีฟ่าประจำปี 2023 จากการประกาศชื่อเมื่อวันจันทร์ที่ 15 มกราคมที่ผ่านมาโดยเอาชนะเออร์ลิง ฮาลันด์แบบเฉียดฉิว ส่วนอันดับ 3 ได้แก่คีลิยัน เอ็มบัปเป้นะครับลิโอเนล เมสซี่กองหน้ากัปตันทีมชาติอาร์เจนตินาผงาดคว้ารางวัลฟุตบอลชายยอดเยี่ยมหรือ The Best FIFA Men Player ประจำปี 2023 ทำให้ตอนนี้นักเตะสะสมรางวัลทรงเกียรตินี้เป็นสมัยที่ 3 แล้วนะครับ ดาวเตะพรสวรรค์อาร์เจนไตน์มีชื่อลุ้นรางวัลดังกล่าวร่วมกับคีลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าชาวฝรั่งเศส ปารีสแซงต์แชร์แมงกับเออร์ลิง ฮาลันด์หัวหอกอนาคตไกลของเรือใบสีฟ้านะครับหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สุดท้ายแล้วเมสซี่ผงาดคว้ารางวัลนี้ไปครอบครอง ซึ่งเป็นการได้รับเกียรติทั้งสองสมัยติดต่อกัน และเป็นสมัยที่ 3 ในอาชีพของเขา ขณะที่ฮาลันด์ที่มีส่วนสำคัญในการทำแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาคว้าอันดับ 2 ไปครองนะครับ ทั้งนี้เมสซี่และฮาลันด์ได้รับเสียงโหวตเท่ากันจำนวน 48 คะแนน แต่ตำนานดาวยิงเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาชนะด้วยคะแนนเสียงโหวตจากกัปตันทีมชาติ ส่วนเอ็มบัปเป้คว้าอันดับที่ 3 ด้วยเสียงโหวต 35 คะแนนนะครับสำหรับเมสซี่นะครับ ปัจจุบันตอนนี้ก็อยู่กับอินเตอร์ไมอามี่ในศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา ก็ต้องถือว่าประสบความสำเร็จในบั้นปลายชีวิตของเมสซี่นะครับ ก็ได้ทุกรางวัลมาครอบครองแล้วนะครับ เพราะก่อนหน้านี้เขาก็ได้คว้ารางวัลบัลลงดอร์ 2023 ทำให้มีบอลทอง 8 สมัยแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ ทุกคนมีความเห็นแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ